สวัสดีเจ้า มาปะกับพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้า โดยตะวันนี้ ภาคเหนือมีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหลายพื้นที่เจ้า และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยปริมาณฝนสูงสุดของภาค วัดได้ หกสิบสองจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคตะวานี้เจ้า ภาคเหนืออากาศบ่ค่อยร้อนสักเท่าใดนะเจ้า เนื่องจากมีเมฆมาก และมีฝนตกในหลายพื้นที่เจ้า โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบห้าจุดสอง องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้า สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเจ้านี้เจ้า ภาคเหนือตอนบนวัดได้ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่าง วัดได้ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี้เจ้า วัดได้ สามสิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานอากาศเกษตร เจียงไฮ้เจ้า อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้ เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกี๋ย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นเจ้า ลักษณะจะอี้นะเจ้า เยี่ยฮื้อภาคเหนือยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอฮื้อป้อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ตัวนะเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้า ภาคเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง และจังหวัดน่านเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ต่อไปเรามาดูภาคเหนือตอนล่างเจ้า ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เจ้า และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย และเพชรบูรณ์เจ้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง ก็มีฝนตกหนักบางแห่งเจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณที่เสี่ยงภัยนะเจ้า ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ตัวนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เนอะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน